เฮ็ดหน่อไม้ส้ม คลุกใส่เกลือเรียบร้อยแล้วก็กรอกใส่ขวดจ้ะ ค่อยๆกรอกใส่ขวดจ้ะ แบบนี้จ้ะ ค่อยๆกรอกใส่ขวด กรอกใส่ขวดจ้า กรอกใส่ขวดแบบนี้อาศัยว่า เวลากินก็สะดวกจ้ะ บ่ต้องไปจกอยู่ในกระปุกแบบนี้จ้ะ ในกระปุกแบบนี้ แบบนี้ มันมีตัดกลางเลยจ้ะ ใส่สะดวกจ้ะ ได้หนึ่งถ้วยพอดีจ้ะ ได้หนึ่งถ้วยพอดี แล้วก็ใส่น้ำข้าวมาจ้ะ ใส่น้ำข้าวมา น้ำข้าวมาขาวๆ แม่มาเตรียมไว้แล้วจ้ะ น้ำข้าวมาก็ได้มาจากน้ำข้าวเหนียวแช่จ้ะ ฝาปิดจ้ะ นี่ก็สิได้แบบนี้จ้ะ นี่ก็สิได้แบบนี้จ้า แม่มาก็สิกรอกใส่ขวดจนแล้วล่ะจ้ะ กรอกใส่ขวด หน้าหน่อไม้ วิธีถนอมอาหารจ้ะ สูตรนี้เป็นสูตรบ่เน่าบ่ดำเด้อจ้ะ สูตรบ่เน่าบ่ดำ หน่อไม้ 5 กิโล เกลือ 5 ทัพพีเด้อจ้ะ สับหน่อไม้ สับๆ แล้วก็มาแช่ 4 ถึง 5 ชั่วโมง แช่น้ำเกลือ ทิ้งไว้ 4 ถึง 5 ชั่วโมงจ้ะ ให้อ่อน ให้ความเฟื่อน ความขมของหน่อไม้ให้จืดลงจ้ะ แล้วก็มาซาวเอาแต่หน่อไม้ มาคั้นใส่เกลือ หน่อไม้ 5 กิโล เกลือ 5 ทัพพี คั้นคลุกใส่เกลือ 10 นาทีจ้ะ แล้วมากรอกใส่ขวดจ้ะ มากรอกใส่ขวดแบบนี้จ้า วิธีถนอมอาหารจ้ะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้กินโดนจ้ะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้กินโดนจ้า แล้วก็มาใส่น้ำมวกจ้ะ น้ำมวก น้ำมวก น้ำข้าวหม่า น้ำมวก มันแม่มาเอิ้นน้ำข้าวหม่าจ้ะ เอิ้นน้ำมวกก็ได้จ้ะ แต่แต่สิเอิ้น ได้มาจากข้าวเหนียวแช่ได้จ้ะ น้ำข้าวหม่า แบบนี้จ้ะ แม่มาก็ย้านตะเลย <laughs> เลยแล้วก็เอาลงบ่ได้ เลยตลอดเลยแม่มา เลยนาทีเกินไปนี่ก็ลงบ่ไหว บ่ได้ เดี๋ยวเห็นไป <laughs> ย้านบ่เห็น พี่น้อง แม่มาก็สิกรอกใส่ขวด กรอกใส่ขวดไปเรื่อยๆ จนแล้วล่ะจ้ะ ขวดนี้ก็ได้ถ้วยหนึ่งพอดีจ้ะ กินหนึ่งมื้อพอดีจ้ะ ใส่น้ำเข้ามาเป็นน้ำดอง 1 สัปดาห์ก็ส้มแล้วจ้ะ สามารถที่จะเอาไปต้มซุปได้ เอาไปแกงได้จ้ะ 2 สัปดาห์ก็สิเพิ่มความเปรี้ยว ความส้มไปอีกจ้ะ สามารถเก็บได้ข้ามปีได้จ้ะ สูตรแม่มาสเฮ็ดนี่สูตรไม่เน่า สูตรไม่ดำนะจ้ะ เก็บได้ข้ามปีได้จ้ะ ไม่เน่าไม่ดำ แม่มาสทำสูตรนี้ไว้กินตลอดจ้ะ ไม่มีเน่าไม่มีดำนะคะ เอาไว้ข้ามปีได้เด้อพี่น้อง หน่อไม้ 5 กิโล เกลือ 5 ทัพพี คลุก 10 นาทีให้เข้ากันนะจ๊ะ ก่อนหน้านั้นก็สับ สับให้เป็นคือจั่งเส้นมะละกอจ้ะ แล้วก็มาแช่น้ำเกลือ 4 ถึง 5 ชั่วโมงจ้ะ 4 ถึง 5 ชั่วโมง แล้วก็มาเอาตั้งแต่ไอ้ ซาวเอาตั้งแต่เส้นหน่อไม้จ้ะ น้ำแช่ไอ้หน่อไม้แช่น้ำเกลือนั่นก็บ่เอาเด้อจ้ะ บ่เอา ใส่น้ำเข้ามาจ้ะ เก็บไว้ได้ข้ามปีได้จ้ะ สูตรแม่มาสเฮ็ดนี่ เป็นสูตรไม่เน่าไม่ดำนะจ้ะ เก็บไว้ข้ามปี เก็บไว้ข้ามปีได้เนาะจ้ะ สูตรไม่เน่า สูตรไม่ดำ แม่มาสขอกรอกให้แล้วก่อนเด้อจ้ะ เหลือขวดสุดท้ายแล้วจ้ะพี่น้อง ขวดนี้ก็ได้มาจากขวดซื้อน้ำมากินล่ะจ้ะ แล้วก็ล้าง ล้างแล้วก็คว่ำไว้ ล้างสะอาด คว่ำไว้ให้แห้งจ้ะ แล้วก็เอามาใส่แบบนี้จ้ะ กรอกใส่ขวด กรอกใส่ขวดเอาใส่เก็บง่ายจ้ะพี่น้อง เวลากินก็ใส่ทีละขวด เอามีดตัดกลางเลยจ้ะ ผู้ใดบ่มีขวดก็ใส่กระปุกแบบนี้ได้จ้ะ แม่มาดไปใส่ไอ้แบบนี้ประจำจ้ะ กรอกใส่ขวดแบบนี้ ลางเทื่อก็ใส่กระปุกแบบนี้จ้ะ กระปุกบ่พอก็เอาขวดมาจ้ะ ขวดกินน้ำก็เก็บไว้จ้ะ ไว้ถ้าใส่ ใส่หน่อไม้ส้มแบบนี้จ้ะ ถนอมอาหาร ไว้กินโดนจ้ะ กินข้ามปีได้เลยจ้ะ บ่เน่าบ่ดำจ้ะ เฮากรอกใส่ขวดแล้วจั่งซี้ เฮาบ่ต้องมาเปิด อากาศก็บ่เข้า ก็บ่ดำจ้ะ สูตรแม่มาดเฮ็ดนี่เป็นสูตรไม่เน่าไม่ดำจ้ะพี่น้อง เก็บไว้ข้ามปีจ้ะ 2 อาทิตย์ก็ส้มจ้ะ 2 อาทิตย์ก็ส้ม 1 อาทิตย์ก็ส้ม ส้มอ้อยๆ จ้ะ สามารถเอามาต้มซุปได้จ้ะ ถนอมอาหารจ้ะ วิธีถนอมอาหารจ้า กรอกใส่ขวดจ้ะ ตอนกรอกใส่ขวดนี่ต้องใจเย็นๆ ใช้เวลาจักหน่อยหนึ่งจ้ะ ใจเย็นๆ จักหน่อยหนึ่ง กรอกใส่ขวด ปีที่แล้วแม่มาดก็เฮ็ดจ้ะ <laughs> มีคนฮู้ว่าแม่มาดกรอกใส่ขวด เพิ่นก็มาถามซื้อ ถามซื้อ ขายอย่างเดียว <laughs> ก็เฮ็ดเอาใหม่ <laughs> แบบนี้จ้า แล้วก็ใส่น้ำดองจ้ะ น้ำดองก็ได้มาจากน้ำข้าวหม่า น้ำข้าวหม่าเทไว้ ตงไว้ ไว้ถ้าใส่จั่งซี้จ้ะ น้ำข้าวหม่า ถนอมอาหารจ้า ไปกินโดนข้ามปีเลยจ้ะ สูตรไม่เน่าไม่ดำนะ สูตรแม่มาดจ้ะ สูตรไม่เน่าไม่ดำจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ ได้จักขวดแล้วพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม เก้าขวดกับอีกหนึ่งกระปุกจ้ะ เก้าขวดกับอีกหนึ่งกระปุกจ้า ถนอมอาหารไว้กินโดนจ้ะ วิธีถนอมอาหารจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจแม่มาดเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ก็ไปเฮ็ดใส่เฮ็ดกินคือแม่มาดเด้อจ้า เฮ็ดสูตรนี้ล่ะจ้า สูตรไม่เน่า สูตรไม่ดำจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า